สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายวิธีการที่เราจะนำคลิปวิดีโอของ YouTube นะครับมาฝังไว้ในหน้ารายละเอียดของเรานะครับ วิธีการก็คือ ไม่ว่าเราจะเพิ่มนะครับนะครับ ช่องนี้ของเราเป็นฝังโค้ดของคลิปวิดีโอ หรือเราจะแก้ไขข้อมูลเดิมก็แล้วแต่ ถ้าเราต้องการที่จะให้หน้ารายละเอียดของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีวิดีโอ แต่เราต้องการที่จะให้หน้ารายละเอียดของเรานั้นมีคลิปวิดีโออยู่ เราสามารถทำได้ดังนี้ครับ อันดับแรกก็คือเราไปที่หน้าวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วไปที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มแชร์ คลิกที่ปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็เลือกแบบฝัง เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มคัดลอกมา จากนั้นก็กลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดปุ่มอัปเดตนะครับ พอกดปุ่มอัปเดตแล้วนะครับ เราลองกลับมาดูนะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูหน้ารายละเอียดของเรานะครับ กดปุ่ม refresh หรือปุ่ม เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอมาแสดงผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว